ค่ะในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราอยู่ในบทที่ 2 การบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 แต่วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะ ขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาจะมีอยู่ 3 ขั้นตอนนะคะ ขั้นที่ 1 ก็คือขั้นทำความเข้าใจปัญหาหรือวิเคราะห์ปัญหานะคะ ขั้นที่ 2 ขั้นวางแผนแก้ปัญหา คือการวาดรูปบาร์โมเดลนะคะ ขั้นที่ 3 ขั้นดำเนินการแก้ปัญหาค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เกษตรกรขายข้าวได้ 250,000 บาท เมื่อรวมกับรายได้จากการขายปศุสัตว์ ทำให้มีรายได้ทั้งหมด 323,000 บาท เกษตรกรมีรายได้จากการขายปศุสัตว์เท่าใด ขั้นทำความเข้าใจปัญหาหรือวิเคราะห์ปัญหานะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ว่าโจทย์กำหนดอะไรให้เรามาบ้าง และโจทย์ต้องการถามหาอะไรนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ เกษตรกรขายข้าวได้ 250,000 บาท และ เมื่อ รวมกับรายได้จากการขายปศุสัตว์ทำให้มีรายได้ทั้งหมด 323,000 บาทนะคะ และสิ่งที่โจทย์ต้องการถามหาก็คือ เกษตรกรมีรายได้จากการขายปศุสัตว์เท่าใดนะคะ ขั้นที่ 2 ขั้นวางแผนแก้ปัญหา ขั้นที่ 2 นี้เราจะใช้การวาดรูปบาร์โมเดลช่วยในการหาคำตอบนะคะ บาร์โมเดลแรกที่เราจะวาดก็คือ ขายข้าวได้ 250,000 บาทค่ะ บาร์โมเดลที่ 2 คือ รายได้ทั้งหมด รายได้ทั้งหมดก็คือ 323,000 บาทนะคะ จะเห็นว่าบาร์โมเดลของขายข้าวได้จะสั้นกว่ารายได้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่า 250,000 น้อยกว่า 323,000 บาทค่ะ ส่วน รายได้จากการขายปศุสัตว์ก็คือ กรอบสีน้ำเงินนี้นะคะ คือรายได้จากการขายปศุสัตว์ที่เราจะต้องหาคำตอบออกมาค่ะ ต่อไปขั้นดำเนินการแก้ปัญหา ขั้นดำเนินการแก้ปัญหานะคะ ประโยคสัญลักษณ์ เกษตรกรขายข้าวได้ 250,000 บาท เมื่อรวมกับรายได้จากการขายปศุสัตว์จะมีรายได้ทั้งหมด 323,000 บาท เกษตรกรจะมีรายได้จากการขายปศุสัตว์เท่าใด ประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้เราจะเขียนได้ว่า 250,000 บวกจำนวนหนึ่งเท่ากับ 323,000 แต่ เราจะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบเข้ามาช่วยในการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ ที่เราจะเขียนได้ก็คือ 323,000 ลบ 250,000 เท่ากับจำนวนหนึ่งนะคะ ขั้นที่ 3 คือขั้นดำเนินการแก้ปัญหา ขั้นดำเนินการแก้ปัญหาประโยคสัญลักษณ์เราจะได้จาก เมื่อกี้แล้วใช่ไหมคะว่า 323,000 ลบ 250,000 เท่ากับ ช่องว่างนะคะ วิธีทำในการเขียนวิธีทำเราจะเขียนสิ่งที่เขากำหนดให้มาลงไปก่อนนะคะ คือ รายได้ทั้งหมดคือ 323,000 บาท และเกษตรกรขายข้าวได้ 250,000 บาท ข้อนี้การจะหารายได้จากการขายปศุสัตว์ เราจะต้องเอา 323,000 ลบ 250,000 คำตอบที่ได้ก็คือ 73,000 บาทค่ะ แสดงว่า รายได้ที่ได้จากการขายปศุสัตว์คือ 73,000 บาทค่ะ หลังจากที่ดูตัวอย่างกันแล้ว คงจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ หวังว่า จะทำงานได้ถูกต้องและตรงตามขั้นตอนที่คุณครูสอนไปนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรสามารถสอบถามได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ